หลวงปู่มั่นภูริทัตโต เป็นดั่งดวงประทีปแห่งพระกรรมฐาน สายพระป่าภาคอีสาน ผู้วางรากฐานการปฏิบัติวิปัสสนาให้รุ่งเรืองสืบมา ท่านเกิดเมื่อปี พ.ศ. 2413 ที่จังหวัดขอนแก่น บวชเมื่ออายุ 22 ปี เป็นศิษย์ของหลวงปู่เสาร์ กันตสีโล ก่อนจะออกธุดงค์เพียรภาวนาในป่าลึกหลายปี จนจิตสว่างไสว รู้แจ้งอริยสัจธรรม บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ต้นแบบสายพระป่า หลวงปู่มั่นจำพรรษาหลายแห่ง โดยเฉพาะวัดป่าสุทธาวาส จังหวัดสกลนคร มรณภาพเมื่อปี 2492 สิริอายุ 79 ปี คำสอนและการปฏิบัติของท่านได้กลายเป็นเสาหลักให้พระกรรมฐานทั้งอีสานและทั่วประเทศไทย สืบต่อมาจนถึงทุกวันนี้ จงคอมเมนต์ว่า สาธุ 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 ท่านจะได้แต่ความสุขความเจริญ สาธุ